สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่ แปลงหญ้าซิกแนลเหมือนเดิมนะครับผม บังเอิญนะครับมี ลูกค้าครับบางคนนะครับเน้นบางคนนะ เขาอยากรู้ว่า ลักษณะพันธุ์มันเป็นยังไงครับ แล้วก็มันมี หัวไม้อยู่ใต้ดินนะครับ เขาขอมาแล้วก็จัดให้เหมือนเดิมนะครับจะมาอธิบายลักษณะ จริงๆของมันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ถ่ายก็ จะถ่ายแต่ต้นที่มันใหญ่ๆแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายให้มันเห็นชัดได้ขนาดนี้นะครับก็เลย จะมาอธิบายนะครับ ถึงลักษณะของมันจริงๆลักษณะเด่นนะครับ ต้นแล้วก็การ ไหลการเลื้อยนะครับของ ของหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับว่า มันแตกกอยังไงยังไงนะครับนี่นะครับ ลักษณะถ้ามันปลูกเดี่ยวๆนะครับ ซึ่งไม่ได้ปลูกแบบน้าเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะ เป็นกอนะครับคุณจะเห็นว่ามันเป็นกอนะครับ ไม่ได้เป็นลำต้นเหมือน ที่เคยถ่ายนะครับให้ถ่ายดูชัดๆมันจะเป็นกออย่างนี้นะครับ นี่คือเป็นกอนะครับเป็นกอของหญ้าซิกแนลนะครับผม ลักษณะเป็นกอนะครับ คุณจะเห็นว่ามัน มันจะเป็นกอมีกอใหญ่นะครับแล้วก็ เวลามัน โตขึ้นมายาวๆมันก็จะ มี ลำต้นเล็กนะครับถึงออกตรง ตรงข้อมันนะครับเห็นไหม มันจะมีต้น หน่อเล็กนะครับออกตรงข้อเวลามันไหลเลื้อยนะครับเพราะว่าหญ้าสายพันธุ์นี้ขยายโดย การไหลการเลื้อยนะครับตาม ชื่อมันนะครับซิกแนลเลื้อยนะครับเห็นไหมมันจะ มี ต้นอย่างนี้นะครับ โผล่ขึ้นมาตรงข้อนะครับ สักพักก็จะมีรากนะครับ เวลามันโดนอยู่กับดินนะครับมันก็ติดติดอย่างนี้ แล้วก็ต้นพวกนี้ก็จะเกิดนะครับเห็นไหมนี่นี่นี่นะครับ พอมันมีรากติดมันก็จะเป็นลักษณะเหมือน ตัวนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหม ว่า จากนี่ไปนี่คือมันต้นเดียวกันนะครับ มันเลื้อยไปเรื่อยนะครับนี่ครับเห็นไหม ขอมาก็จัดให้นะครับถ่ายแล้วอธิบายให้ชัดเจนนะครับ หญ้าสายพันธุ์นี้นะครับเป็นมีต้นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกานะครับ นำเข้า ประเทศไทยครั้งแรกในปีพศ สองห้าสองแปดนะครับโดยนายมงคล หานกล้านะครับนำเป็นคนนำเข้ามานะครับ นี่คือ อ่านอ่านจาก Google ไม่ใช่หรอกที่จริงก็บ่หัวบ้านนั่นดอก <laughs> ถามแล้วก็มีอีกว่ามันมีหัวไหมวะสัน ก็จะ ถอนให้ดูครับนี่ครับลักษณะนะเห็นไหม ว่ามันจะมีหัว อยู่ใต้ดินนะครับเหมือนหญ้าหวายนะครับ แอบเหมือนหญ้าหวายนิดๆนะครับ ว่ามันมีหัวอยู่ใต้ดินนะครับเห็นไหม ว่ามันเป็นกอนะครับไม่ใช่เป็นต้นนะครับลักษณะพันธุ์จริงๆนะครับ หญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ ทนต่อน้ำท่วมได้พอสมควรนะครับทนแล้งนะครับเพราะว่ามันมาจากแอฟริกาทวีปที่แห้งแล้งนะครับมันก็ทนแล้งนะครับ สามารถปรับสภาพ ได้ดีในทุกพื้นที่ดินนะครับ ดินยังกระดูได้เหนียวร่วนทรายนะครับก็สามารถ ปรับสภาพได้ดีนะครับผมมีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ มีช่อดอกนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยติดนะครับมีนะครับแต่ก็น้อยมากนะครับที่จะเห็น ดอกของเขาส่วนใหญ่ถ้าโตแล้วก็จะรีบๆนะครับเดี๋ยวผมจะดูนะครับลักษณะของดอก หญ้าชนิดนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายตรงนี้เสร็จก่อนนะครับนี่ครับ สังเกตว่ามันจะมีหัวนะครับเห็นไหม ก็ไม่รู้ก็จะจะจะรู้ไปทำไมนะครับก็นี่ครับอธิบายให้ดูตรงนี้ครับ มีหัวนะครับผมนี่ครับให้ดูอีกมุมนะครับ ถ้ามันจะปลูกมันปลูกไม่นานนะครับมันก็จะ โตขึ้นแค่นี้มันก็จะล้มเลื้อยนะครับ ล้มแล้วก็เลื้อยไปเรื่อยนะครับครับจะไหลนะครับเห็นไหม ว่า มันจะมีหน่อขึ้นตรงข้อมันนะครับ เห็นไหม นี่คือ ถ่ายให้ดูชัดมากกว่านี้นะชัดมากเลยครับนี่ครับ นะดูตามลำต้นที่มันโน้มลงไหลลงนะครับเห็นไหม ไหลไปเรื่อยนี่ก็จะนี่ตรงนี้ก็จะมีอีก ลำต้นหนึ่งเห็นไหม ปึ๊บอย่างเงี้ย ก็จะออกรากนะครับลงไปในดินนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ถ้ามันติดอย่างนี้มันก็อาจจะมีหน่อแทงขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับผมนี่ก็เป็น ลำต้นที่ใหญ่กว่าตะกี้นะครับจะได้ชัดเจนกว่าเดิมนะครับ นี่ครับ ว่ามันเป็นกอนะครับชัดเจนขึ้นนะ แล้วก็ดูนะ นี่คือต้นหลักนะ แล้วก็ขยายพันธุ์มางี้ไหม ไหลมานะครับเลื้อยมานะครับมาเกิดตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมนี่คือต้นจริงๆนะครับ หลักของมันเลยนะครับ ความเป็นจริงของหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับบางคนก็อาจจะ เชื่อว่ามัน ไอ้ตั้งตรงนะไม่ได้เลื้อยเลยไม่ใช่นะครับเห็นไหม นี่ครับ ก็ถ่ายให้ดูแบบอธิบายให้ดูตามให้เห็นนะครับเห็นไหมว่ามัน แตกออกอย่างนี้ ก็คล้ายแอบไปคล้าย ลูซี่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่เหมือนแต่ทีเดียวนะครับ เพราะว่าลักษณะการเลื้อยไหลคล้ายๆกันนะครับกับลูซี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหม ว่ามัน ขยายพันธุ์ยังไงนะครับจะได้รู้นะครับบางคนก็ถามนะ <laughs> ก็มาอธิบายให้ชัดเจนนะครับในคลิปนี้นะครับ นี่ครับเป็นต้น ที่ไม่ที่ไม่อยู่ในแปลงนะครับตรงนี้คือไม่อยู่ในแปลงนะ แต่จะเห็นว่ามันมาเกิดตรงนี้ได้ยังไงก็ เวลาลูกค้ามาซื้อครับขนขึ้นรถนะครับมันหล่นลงนะครับมันก็เกิดนะครับ ขนาดหล่นลงก็เฉยยังเกิดนะครับก็มันสามารถปรับสภาพ ได้ดีนะครับเกิดง่ายครับไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะไม่ติดที่ตรงไหนนะครับ ชัดๆนะครับเป็นกอนะครับไม่ใช่เป็นต้นนะครับ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะครับทางล่างมีหัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผม เอาดอกมาให้ดูว่ามันเป็นดอกยังไงนะครับ นี่นะครับนี่เป็นแปลงที่ มีความหนาแน่นนะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะเลื้อยไหลได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนานะครับจะพามาดูดอกมันนะครับนี่ครับ เห็นไหมว่ามีดอกนะครับมีดอกนะครับหญ้าสายพันธุ์นี้นี่ครับ นี่คือดอกของหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ เห็นนะ นี่ครับเห็นไหม มีนะครับ แต่พอสักพักนะครับ สักพักมันก็จะ รีบแล้วก็แห้งไปอย่างนี้นะครับเห็นไหม ว่ามัน ไม่ค่อยเกิดนะครับถึงเกิดก็น้อยมากนะครับน้อยจริงๆนะครับ เห็นไหม โอ้ยโอ้ โอ้ย เกือกเอา นี่นะครับ ดอกของหญ้าซิกแนลนะครับ อืม สักพักก็จะรีบนะครับเห็นไหมว่ามันรีบ แล้วก็จะแห้งแล้วก็จะหายไปในที่สุดนะครับ มันอาจจะ มีที่ไม่รีบแต่ว่ามันก็น้อยนะครับมันก็เลยไม่สามารถที่ จะผลิต เมล็ด ได้นะครับเพราะว่ามัน ติดแต่ก็น้อยนะครับผม ตามนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับมาอธิบาย ถึง ลักษณะพันธุ์ของหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ ไงถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ยังไง <laughs> คนสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกด ติดตามไปด้วยครับกดกระดิ่งไว้ให้ให้ยิ่งดีครับโอ้ยงุนหมดแล้ว อันแปลงยากู นะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บาย